โอ้โหตัวนี้โอ้โห เอาไหมเอาไหมเอาไม่เอาเอาไม่เอากินไม่กิน อือหือ เอาข้างหน้าเลยครับ เอาข้างหน้าเลย เอาข้างหน้าเลย นั่น โอ้ขึ้นครับพี่น้องครับ หืมเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว หืมหืมโอ้ยเขาต่อเขาต่อเขาต่อเอาอย่าโอ้โห
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกันการดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างแม่ปืมครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาล่อปลาช่อนปลาชะโดนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะได้ ทดสอบอ่าระบวยเบสด้วยนะครับเดี๋ยวเบิ้งป่าขึ้นก่อนนะครับเนาะถ้าป่าขึ้นจิ๊บดีๆอาจจะได้ใส่ระบวยเบสนะครับเนาะแต่ว่ามันตอนนี้มันยังนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวจะใช้นะครับ ตะขอคมระบวยนะครับแบบมีตะกั่วนะครับเนาะสายที่ใช้ก็เป็นสาย Electa Splash นะครับผมเดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะครับอาจจะมีขั้นมีสายมาจำหน่ายพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับบริษัทอยู่นะครับเนาะขั้นก็เหมือนเดิมครับหกฟุตหกขั้นเก่าๆหมันๆของผมนั่นแหละ นะครับนี่ครับ <laughs> เบิ่งสภาพเอานะครับลอกเบอร์ สามพัน นะครับเนาะใส่ลอกไงนะนะครับสาย Electa Splash นะครับเป็นสาย พี อี สาม นะครับเนาะ เล่น พี อี สาม เลยนะครับขึ้นไปเพราะว่าสายมันเป็นต่อเป็นหญ้าหก นะครับเนาะ อ่ะโอเค ตามหาผลงานให้พี่น้องได้รับชมในคลิปนี้ครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ โอ้ยบอยู่ มันค่ายเราว่างครับ โอ้โห ค่ายเราว่าง โอ้โห เออฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวหลบฝนก่อนอุ้ยนอคว้างไปได้แป๊บเดียวครับ โด โด โอ้โอ้ย โอ้ของลุงหน่อยเอาลงครับเอาละครับน้องคุณ อือหือ ขึ้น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  อืม ขึ้นขึ้น โอ้มีสักตัวล่อ อือหือ เอาข้างหน้าเลยครับ เอาข้างหน้าเลย เอาข้างหน้าเลย หืม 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 กินไก่บดมันบดีติมากินไก่เอาติ <laughs> โอ้ยกัดข้างหน้านี่ครับบ่ฮู้ว่าในกล้องเห็นบ่เนาะครับเนาะ เออ ว่ากับลุงหน่อยว่าอันกินตัวใหญ่ๆนี่เป็นหยังว่าซั่น <laughs> ตุ้มอยู่ข้างหน้านี่ครับพี่น้องครับอ่ะแต่กับบ่ใหญ่ปานใดครับเป็น ปลาเกลือเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ปลาเกลือมาแล้วเรียกความสนใจด้วยระบวยเบ็ดนะครับทะลุนะครับเพดานบนเลยนี่อ่า นะครับอ้าวฝากไว้ด้วยนะครับผมระบวยเบ็ดนะครับทางเลือกใหม่ของคนชอบ เหยื่อสดแล้วก็ติดใบพัดด้วยนะครับผมตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฝากไว้ด้วยครับผม นั่น โอ้ขึ้นครับพี่น้องครับ เริ่มขึ้นในเห็นโตแล้วนะครับโชว์โตแล้วนะครับเนาะ โอ้โหตัวนี้โอ้โห เอาไหมเอาไหมเอาไม่เอาเอาไม่เอากินไม่กินกินไม่กินโอ้โห ตัวนี้ครับ ต้องล่อตีจิบนะครับเนาะ พอที่ครับบริอยู่ในเฟรมนะครับเมื่อกี้นี่มันจิบนะครับเนาะ อืมเอาละครับ ปึ๊กอือหือ ตัวหน่อยนะครับเนาะเอาตามมากัดอยู่ <laughs> โอ้ยป่าหน่อยครับพี่น้องครับนี่ อืม อืม ขาบเขียดเด่นเลยครับ อืม กินข้างหน้าเลยครับ ปลาผักบุ้งนะครับเนาะ เอ๊สายบวิ่งครับนี่ <laughs> สายโบวิ่ง กินบ่ถือเขียดครับ เอ้านะครับเดี๋ยวลุงหน่อยนะครับมาอีกตัวหนึ่ง นะครับเนาะโอ้รุ่นงามครับพี่น้องครับนี่ ประมาณโล นะครับโลกว่าๆนะครับเนาะ แต่พูดนะครับพี่น้อง มืดมาแล้วครับ
หมดมาละ
มืดทึ่งหัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย พูดเนาะ เอาหัวไปยังครับมื้อนี้ มากันสวยนะครับเนาะ ประมาณเที่ยงครับเกือบเที่ยง มาฮอดพี่นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมาเก็บ ผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามาหาผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันต่อนะครับเนาะ
อ๋อคมละโมย
อ่า
โดนลกว่าครับออกแก้มหมดเลย
นะครับตะขอคมระบวยแบบมีตะกัว นะครับเนาะโอเค ไปก่อนนะครับมื้อนี้
ก่อนผลใหม่ครับ
ฝนมาแล้ว อ่ะโอเคครับมาพอกันอีกเสาของมือหนึ่งนะครับเนาะเปลี่ยนไม้ครับพี่น้องครับ ไม้ข้างในมันน้ำแดงนะครับเนาะ มากับลุงหน่อยคือเก่า นะครับเนาะ อ่ะลองเบิ่งครับไม้นี่นะครับจะมีตัวบอนะครับเนาะตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมจะเอาปลาบูนะครับ เนี่ยครับผมเตรียมปลาบูมานำนะครับว่าจะเอาปลาบูลงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังหาไม้ที่เหมาะๆลงปลาบูบ่ได้เทื่อนะครับเนาะกะเดี๋ยวไล่ตีไปตามฟังนี่ก่อนนะครับเพื่อมีตัวมาฝากพี่น้องนะครับเนาะเอาเดี๋ยวลุยกันครับวันนี้ครับพี่น้องครับอากาศดีครับ ช่วยโดหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ช่วยโดน้อย โอ้ยเอ้า ตัวน้อยครับพี่น้องครับ <laughs> เด็กๆลิอาจมาซ่ากับผู้ใหญ่ ตัวน้อยครับตัวแรกนะครับเนาะเป็นตัวน้อยซ้ำนะครับเอ้า นะครับกัด ทะลุนะครับ นี่ข้างล่างเลยข้างล่างปากนะครับเนาะ ระบวยเบสนะครับจะเล็กจะใหญ่นะครับผมถ้ากลืนตะขอได้นะครับ ไม่มีพลาดนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันตัวน้อยครับพี่น้องครับนี่ อ่ะเดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวหาตัวที่มันสมน้ำสมเนื้อก็นี่แน่จักหน่อยนะครับก็จะเอานะครับเนาะ เฮ้ยได้จุ่มป่าบ่นอกมือนี่พี่น้องเลย <laughs> เอาตัวแรกแห้งมันนะครับผมปล่อยครับผม มากินข้างในนี่แค่ <laughs> เฮ้ยป่าหน่อยกวนแล้วครับพี่น้องครับเริ่มกวนแล้วป่าหน่อยนี่ อืม <laughs> โอ้เอาละครับ ตูมแล้วครับตูมแล้ว ปล่อยเลยครับ กินแล้ววางกินแล้ววาง อืมนิสัยนี่เนาะ <laughs> เอา ฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนไหลมาแล้วครับ นะ สัวซาสัวซามาผลแล้วครับ เอาลบฝนอีกแล้วโอ้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยว นะครับช่วงนี้นะครับช่วงบ่ายละนะครับผมจะลงปลาบูละนะครับเนาะ นี่ครับการเกี่ยวปลาบูนะครับเนาะสองตะขอเลยนะครับใช้ ตะขอคมระบวยนะครับขนาด ซี โอ นะครับแต่ผมเอากันสวะออกเลยนะครับเปลือยกันสวะแล้วก็เวลาเกี่ยวให้เกี่ยวไขว้กันนะครับสองทางนะครับทางตะขอไปอีกทางหนึ่งอีกตะขอข้างหลังก็ไปอีกทางหนึ่ง นะครับเนาะแบบนี้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมเบิ้ง นะครับว่าจะได้ตัวมาฝากกันบ่นะครับเนาะ ก็ขว้างลงไปนะครับปลายหญ้านะครับเนาะปลายหญ้านะครับที่อยู่ปลายหญ้าออกไปสักประมาณวาหนึ่งนะครับเนาะ น่าจะความลึกน่าจะโอเคอยู่นะครับเนาะ อ่าช่วงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตะขอคมระบวยนะครับแบบมีตะกัว นะครับเนาะเพราะว่าล่มมากเลยนะครับผิวน้ำมันเป็นคลื่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะตีเขาถึงบนนะครับ หญ้านะครับเนาะขอบหญ้าฟังผลเลย นะครับอาศัยการตีไก่เอานะครับเนาะ อ้ายลม <laughs> เฮ้ย เฮ้ยลมครับลมแน่ สู่แรงลมบ่ไหวครับพี่น้องครับ ห่างใกล้ๆนี่ก่อน <laughs> ลมแห้งมัดมือครับพี่น้อง นี่ ห่างใกล้ๆนี่ก่อนครับเพื่อมันฟุก <laughs> นี่ ตัวน้อยไหม ตัวน้อยๆตัวเละๆ อืม โอ้ยเป็นเสือก เอ้ย ขาดเลย เออ ลืมลืมลืมพุ่นแล้ว อืม อืม หืมมึงลักกินเหยื่อกูบ่ มึงลักกินเหยื่อกูบ่อืม อย่าจือ อย่าจือมึงอย่าจือ อืม อืม มา ตัวนี้ เป็นปลาปอกอีกตัวหนึ่งนะครับบักแตงไล่นะครับไล่หลาย นะครับมากวนเหยื่ออยู่นี่นะครับเนาะ นะครับ โอ้ตัวนี้กินเข้าปากนะครับทะลุเพดานบนเลยนะครับเนาะตะขอคมระบวยนะครับแบบตะกั่วนะครับแบบมีตะกั่วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับแบบธรรมดาที่ไม่มีตะกั่วนะครับชุดละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ แบบมีตะกั่วนะครับชุดละห้าสิบบาท นะครับผมจัด ห้าชุดขึ้นไปนะครับส่งห้าชุดขึ้นไปทั่วประเทศนะครับค่าส่งแค่ห้าสิบบาท นะครับเนาะ อ่ะ โอเคขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้มัน เขาค่ายที่จะเป็นปลาเกลือได้อยู่นะครับเนาะ อืมไม่แน่ เนาะ อืม อืม โอ้ลงหน่อย <laughs> ตุ้มนะครับ หลายตัวหลายหมายนะครับที่ย้ายกันไปนะครับเนาะ ได้ปลากระบอกกีโตครับเพราะว่า น้ำระดับน้ำมันลดลงนะครับเราต้องย่างเข้าหาหมายเอานะครับบ่คือน้ำขึ้นนะครับเนาะ นี่ผมก็มาอีกหมายหนึ่งละ นะครับแต่ต้องถางปลาเอานะครับ นี่ครับ ต้องถางนะครับปลาไม่จะหลับเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับ พูดนะครับ หมายมันจะผลอายุข้างนอกเขาต้องถางหญ้าก่อนถางปลาไม่หลาบนี่ก่อนเพื่อเป็นช่องตีนะครับเนาะ อาจจะ ทาย นะครับติดหญ้าในเรื่องพี่น้องเพราะว่าหมายมันแคบนะครับ ตัวใจเลย หืมเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว หืมหืมอุ้ยเขาต่อเขาต่อเขาต่อเอาอย่าโอ้โห มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว หืม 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 ทีนี้ครับโอ้ย อืม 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 กินยากินซ่าแท้ อืม อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลักสมมุติก็จะเอาคลิป
อืม
คลิปก่อน
โอ้นี่ครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออวันนี้เหี้ย
เดี๋ยวลุงนายเอาคิปเปอร์ขี้หนีบก่อนครับพี่น้องครับมันจะหลุด อืม อ่ะโอเคครับ นี่ กำเมืองวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่ามึงจะไปลึก <laughs> อ่าเนี่ยครับพี่น้องครับ ตะขอคมระบวยนะครับแบบมีตะกัวนะครับนี่ เข้าปากนะครับผมทะลุออกแก้มเลยนะครับผมเอ้าตอนแรกนะครับผมกาเอาระบวยเบสนะครับสั่งความสนใจมันนะครับตี แล้วมันขึ้นขึ้นไปที่นี่ขึ้นมันอาจจะระแวงครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตะขอคมระบวยนะครับแบบมีตะกัวนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมตะขอคมระบวยแบบมีตะกัว มันสวบอยู่ข้างหน้านี่ครับ สวบตอนจะขึ้นนี่นะครับเนาะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว อือหือ อือหือ ติดปออุ้ย บดติดครับพี่น้อง เด็กด่าเอ้ย โอ้ ปล่อยลากไปจังเง่าครับพี่น้อง เอ้ย มันลักกินอยู่ข้างหน้านะครับ
อ่า
เต็มที่แล้วนี่เนาะ
เต็มที่แล้ว
เอาพี่น้องครับสองมือนะครับผมที่หาว่างหน้าพี่น้องได้รับชมกันนะครับกับลุงหน่อยนะครับผมนะครับกับผลงานของตะขอคมระบวยนะครับเนาะเมื่อนี้ใส่ ระบวยเบสเป็นตัวเรียกนะครับให้ความสนใจของป่านะครับของมากิน เนาะแล้วก็ ตะขอคมระบวยแบบมีตะกัว เนาะ ได้ปลา
ดีได้ไป
ได้ปลาได้ได้ไปจุ่มอยู่เนาะ
ได้จุ่ม
<laughs> ได้จุ่มอยู่
ได้จุ่ม
<laughs> เอาพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามผลงานทริปหน้านะครับน้องยังไงก็ทริปนี้ก็ฝาก แชร์นะครับฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong ด้วยนะครับทริปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนนะครับผมติดตามกันไว้นะครับผมออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับผม